ปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะนำเรียนเกี่ยวกับการปูกระเบื้องแกรนิโต้ หกสิบคูณหกสิบนะฮะ กระเบื้องแกรนิโต้เนี่ย จะปูละเอียดกว่ากระเบื้องทั่วไปเพราะผิวเนี่ยเขาจะไม่ค่อยจับกับปูนเท่าไหร่ นะเขารอมาแก่งเลยเนื้อเดียวกันเหมือนกัน นะฮะ ฉะนั้นเราก็จะใช้ปูแบบขุยหนู นะ ปูแบบขุยหนูไม่ใช่ไม่ใช่เป็นปูด้วย ปูนทรายนะ คือปรับระดับไปด้วยแล้วก็ปูไปเลยนะ ขุยหนูก็คือว่าเราใช้ทรายหยาบเนี่ยผสมกับปูนซีเมนต์ นะ ผสมกับปูนเขียวเนี่ยเราคลุกกันฮะคลุกพอชื้นๆ พื้นเราก็ราดน้ำเลยครับ คลุกพอชื้นๆ เขาเรียกขุยหนูนะศัพท์ช่างเขาจะเรียกว่าคำว่าขุยหนูนะ เราก็คลุกกันให้ชื้นๆคลุกกันไปเพื่อจะ อย่างกรณีพื้นอย่างเงี้ยครับปูพื้นอย่างเงี้ย เราก็จะปรับระดับไปด้วยปูไปเลยนะเอาน้ำราดให้ชื้นแล้วก็ใช้ขุยหนูปู ปรับปูนะเสร็จแล้วเราก็จะใช้กาว เอ่อเราก็จะเอา จับระดับเชือกเอ็นอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ตบลงไปก่อน โดยใช้ค้อนยางเนี่ยเคาะ นี่ผม เอาตัวอย่างมาแค่ครึ่งแผ่นนะธรรมดามันจะเป็นหกสิบคูณหกสิบ เราก็จะเคาะ เคาะเสร็จมันก็จะเป็นรอนเป็นรอนยึดเกาะของมันมันจะ เสร็จแล้วเราก็เคลียร์ให้เรียบร้อยเสร็จเราก็จะเอา กาวซีเมนต์เนี่ยมาป้ายหมดเลยครับ ป้ายบางๆบางๆให้มัน ทั่วไปเลยฮะ แล้วเราก็จะลงไป ปูตามที่เรา ปรับแต่แรกเป็นรอยแต่แรกฮะ เพราะการปรับแต่แรกนี่เพื่อให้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 ปูนขุยหนูเนี่ยกับทรายเนี่ยมันเสมอกัน นะ เราก็ใช้ค้อนค้อนยางเนี่ย เคาะไปเลยครับ เคาะให้ได้ระดับ ก็เป็นอันว่าเสร็จในการปูแบบขุยหนูนะของของแกรนิโต้เนี่ยฮะ เพราะแกรนิโต้ส่วนใหญ่ก็จะปูแบบขุยหนูนะเพราะแผ่นมันใหญ่ แต่ว่าปูนซีเมนต์กับทรายเราต้องคลุกให้เข้ากัน นะเข้ากันให้มีความชื้น พื้นแล้วก็ราดน้ำกัน นะแล้วก็ ใช้กาวที่อย่างที่ผมนำเรียนไปเนี่ย กาวซีเมนต์เนี่ยป้าย กาวบางๆให้ทั่วแผ่นเลยแล้วก็ ก่อนจะปูแล้วก็ ตบลงไปกับปูนเอ่อปูนทรายครั้งหนึ่งก่อน เมื่อได้ตำแหน่งแล้วเราก็ขึ้นมาใหม่ พอระดับมันได้แล้วก็ป้ายด้วยกาวอีกทีหนึ่งกาวซีเมนต์เนี่ย แล้วถึงปูไปเลยครับ ก็จะ ใช้ได้ถาวรนะฮะ แต่ผมนำเรียนที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ